สวัสดีครับทุกท่านผมจะมาอัปเดตกราฟนะครับตัวของ Bitcoin นะครับ คลิปนี้นะครับทำขึ้นมาเพื่ออัปเดตราคาเท่านั้นนะครับไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำในการลงทุนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปดูกราฟของ Bitcoin ให้นะครับตอนนี้ผมจัดตารางฝึกให้กับนักเรียนที่เรียนออนไลน์กับผมอยู่นะครับผมก็ก็อาจจะไม่ได้ค่อยลงคลิปสักเท่าไหร่นะวันนี้ลงไปสองคลิปเองนะครับผมเดี๋ยวนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่สามแล้วนะครับผมก็ สิบห้าจุดหนึ่งเก้า นนะครับเดี๋ยวมาดู Bitcoin ด้วยกันนะครับ Bitcoin ตอนนี้นะครับพยายาม test นะครับเส้นหกชั่วโมงเนี่ยพยายาม test ตรงนี้นะครับถ้าเป็น สี่หมื่นแปดร้อย ได้นะน่าจะทะลุแน่เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับวันนี้วันอาทิตย์แล้วปกติราคาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะลงมากกว่าขึ้นนะครับดังนั้นแล้วนี่คืออยู่ในโซนที่มันขึ้นอยู่นะครับเพื่อนๆนะอยู่ในโซนที่มันขึ้นอยู่นะครับดังนั้นแล้วอ่าไม่ใช่โซนที่มันขึ้นครับอยู่ในโซนที่ sideway นะครับ sideway อ่าไม่ได้มีปัจจัยขึ้นขึ้นลงลงมากสักเท่าไหร่นะครับกรอบแคบๆนะครับผมนะตูดอยู่แบบนี้นะครับผม อันนี้ตูดอยู่แบบนี้นะครับ จนกว่ามันจะเป็นเส้นสีขาวนี้อยู่ยืนอยู่ข้างบนนะครับก็เป็นเทรนขาขึ้นนะครับเพื่อนๆคิดว่าเป็นแบบไหนครับผม อ่าเราฝึกไว้นี่คือแนวรับนะครับการเทรดนะครับผมการเทรดจะมีสองแบบนะแบบแนวรับนะครับแนวรับตรงนี้ส่วนมากแล้วต้องหาแนวรับแนวต้านให้ได้ส่วนมากแล้วคำว่าแนวรับแนวต้านหมายความว่าถ้าขึ้นไปเนี่ยส่วนมากมันจะลงแนวรับส่วนมากลงมามันจะเด้งขึ้นนะครับถ้าเกิดหลุดรับก็พรวดลงถ้าหลุดถ้าหลุดต้านก็คือบินขึ้นไปก็จะมีแรงซื้ออ่าดันต่อไปนะครับ แต่คลิปนี้จะมาอัปเดตราคาของ Bitcoin นะครับตอนนี้อยู่ที่ สี่หมื่นสามร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์นะครับผมในกระดานของ โอ เค เอ็กซ์ นะครับ เอส สี่ นะครับก็เรียบร้อยครับเส้นหลีกหนีเส้นค่าเฉลี่ยแล้วนะครับก็มีโอกาสที่จะ take ตัวนะครับ take ตัวไปที่ตรงไหนนะครับก็ประมาณสัก สี่หมื่นเก้าร้อย หรืออ่า สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย นะครับ <coughs> ก็เป็นไปได้นะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าราคามันย่อแล้ววันอาทิตย์นะครับอาจจะลากขึ้นตอนค่ำก็ได้นะครับผมนะ ปากกาผมทำไมทะเลไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนะครับ เห็นนะปากกาผมทะเลไม่ได้นะครับไม่ลื่นเลยนะครับผมนะอยู่แบบนี้นี่น่าจะเป็นเทรนแล้วนะเพื่อนนะกลับเทรนแล้วนะครับผมนะระวังเบรกขึ้นนะครับผมโอเคนะครับ ตอนนี้สามหมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นสามร้อยเก้าสิบนะครับก็มาดู เอส หนึ่ง นะครับ เอส หนึ่ง ก็วนเวียนอยู่แต่แถวเส้นแนวรับแนวต้านอยู่โซนนี้นะครับดังนั้นแล้วกรอบแนวต้านแคบๆนะผมนะ สี่หมื่นห้าร้อย นะครับ สี่หมื่นห้าร้อย สี่หมื่นหกร้อย แนวรับก็อยู่ประมาณสัก สี่หมื่น อ่าหนึ่งร้อยนะครับตอนนี้อยู่ประมาณสัก สี่หมื่น กลมๆแล้วกันนะครับอยู่ในกรอบนี้แคบๆนะครับสำหรับตัวของ Bitcoin นะครับผมสำหรับตัวของของ Bitcoin นะครับ อ่าผมไม่ใช่เป็นนักผู้นักวิเคราะห์นะครับนะเป็นนักคาดเดานะครับก็อ่ามีทั้งผิดและถูกนะครับก็อย่าเอาไปตัดสินนะครับผมนะโอเคนะครับผมไม่สามารถบอกใครได้ว่าจะซื้อตรงไหนนะครับแทงลงตรงไหนก็ทุกคนก็ต้องศึกษากันเอาเองนะครับแต่คลิปนี้มาอัปเดตสั้นๆนะครับว่าอ่าบิตคอยน์ตอนนี้นะครับเพราะว่าตลาดอยู่ไม่ไปไหนนะครับขึ้นขึ้นลงลงอยู่แต่ถ้าเป็นตามเฟรม เอส สี่ เนี่ย ระวังระเบิดนะครับระวังระเบิดนะครับอ่า Day หนึ่งพยายามยืนอยู่เหนือเส้นสีขาวนี้แล้วนะครับก็มีโอกาสมากๆนะครับที่จะ take ขึ้นมา สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับให้เอา สี่หมื่น ดอลลาร์เนี่ยไปคูณ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ดู สี่หมื่น ดอลลาร์บวก สองเปอร์เซ็นต์ บวก สามเปอร์เซ็นต์ ดูว่ามันจะขึ้นไปเท่าไหร่ขึ้นไป หนึ่งพัน จุดหรือว่า สองพัน จุดนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมนะก็ แต่ตัว คิว โอ เอ็ม นะครับคนไหนที่ยังไม่มีของนะครับลองลองดูนะครับก็กราฟมันทำท่าที่จะดิดขึ้นนะครับแต่ว่าดิดขึ้นได้ตรงไหนก็แนวแนวนี้นะครับผมนะหนึ่งแสนแปดหมื่นตรงนี้นะครับลองดูนะครับลองดูนะศึกษาเพิ่มเติมครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับ